ครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวหนุน Channel พามาดู คือ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ หรือว่า วิธีการป้องกันนะครับ โดยพื้นที่ที่เราไม่สามารถที่จะ control ในเรื่องของ สุนัขนะครับ ที่ขึ้นมาตาม ตึกหรือว่าตามอพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยเข้ามา หรือว่ามาฉี่ตรงหน้าห้องได้นะครับ ทีนี้ ถ้าเราจะไปทำประตูด้านล่าง มันก็ไม่มีงบนะครับ มันก็ต้องรอในส่วนกลางที่เขาจะมาทำให้นะครับ เบื้องต้นนะครับที่ ที่คนแก่นะครับที่แนะนำมา แกก็บอกว่า ลองลองมาเอาน้ำเอาน้ำนะครับเนี่ย ก็กรอกน้ำใส่ขวดนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับกรอกน้ำใส่ขวดแล้วก็มาวาง วางไว้ เรียงไว้ในลักษณะนี้นะครับ เรียงไว้ในลักษณะนี้คือ เชิงป้องกันแบบทำคล้ายๆกับว่าเป็นกำแพงไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ตัว สุนัขนะครับ ที่ ขึ้นมา ด้านบนเนี่ยมาอึหรือว่ามา ฉี่ใน หน้าห้องเราได้นะครับ ก็ เอาให้ ใส่ในเรื่องของ ขวดน้ำเปล่าในลักษณะนี้นะครับ ในการกรอกน้ำเปล่าเนี่ยคือทำไมถึงมีในเรื่องของว่ากรอกน้ำเปล่าเพื่อ ป้องกันนะครับ ก็เชิงในลักษณะของว่าไอ้ตัวน้ำเปล่าเนี่ยถ้ากรอกใส่ขวดแล้ว แล้วเราเป็นทำเป็นกำแพงมา พอสุนัขเขาวิ่งเข้ามาแล้วเขามาเจอนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะของรูปร่างนะครับ รูปร่างของตัวสุนัขอ่ะ คือเขาวิ่งมาแล้วเขามามองเห็นว่า เห็นรูปรูปสุนัขอะครับ อยู่ในขวดนะเขาคิดว่าเป็นสุนัขอีกตัวหนึ่งนะครับเขาก็เลย กลับออกไปโดยที่ไม่เข้ามานะครับ อันนี้คือ เป็นในลักษณะของคนแก่ที่เขาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่า มันคล้ายกับว่าน้ำมันก็ มีความหนานะครับ แล้วก็มีความใส มีโอกาสที่จะสะท้อนกลับในเรื่องของรูปร่างอยู่แล้วนะครับ ก็ลองลองไปทำดูนะครับ ใครที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์นะครับ ที่เจอในเรื่องของ สุนัขนะครับ ขึ้นมา บนบ้านแล้วเราไม่สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาอย่างอื่นได้ หรือว่าหาพวกราวกั้นมาปิดได้ ก็ลองลองมาทำในลักษณะนี้ดู ก็เป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งนะครับ ที่อยาก ลองให้พี่ๆน้องๆลองไปทำดูนะครับ ในตึกหรือว่าในอพาร์ตเมนต์ที่ ไม่มี ประตูหน้าบ้านนะครับ หรือว่าไม่มี ในด้านของแบบอาจจะเป็นประตูแบบตาข่ายหรือว่ากรงเหล็ก หรือว่าเป็นประตูแบบ กระจกอย่างเงี้ย ที่ถ้าเป็นพวกกระจกก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก คีย์การ์ดนะครับที่ ที่จะเข้าได้ แต่ถ้าเป็นประตูหน้าบ้านเราก็ อาจจะเป็นในลักษณะของ ประตูปิดเปิดธรรมดานะครับ ที่ยังไม่มีก็ลองลอง กรอกขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำดื่มเราเนี่ยครับ ไม่จำเป็นต้องว่ายี่ห้อไหนนะครับ ของน้ำดื่มลองลองเอาไป กรอกแล้วไป ใส่ดูนะครับ แล้วก็วาง กั้นไว้ตรง หน้า ห้องเราเนี่ยว่าตัวสุนัขนะครับที่ เขาเคยมาฉี่หรือว่ามาอึอยู่หน้าห้องเนี่ย เขาจะมาอีกไหมนะครับ อันนี้ผมทดลองมาหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็ถือว่า
Did you get ready in the dark
ได้ผลเกินคาดก็คือ แม้แต่จะฝนตกเนี่ย
I could be
สุนัขก็ไม่ขึ้นมา ตามปกติเนี่ยตัวสุนัขเนี่ยจะขึ้นมาตลอด นะครับ ถ้าฝนตกเนี่ย ได้เวลาแล้วครับ เพราะว่า ตามตึกหรือว่าตามคูหาต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีในเรื่องของร่มอยู่แล้ว นะครับยังไงเขาก็ขึ้นมาข้างบน ขึ้นมาทีไรก็มาตรงนี้ทุกครั้งนะครับ เนี่ยตรงตรงมุมด้าน ข้างตรงนี้ครับเขาก็จะมาอือตรงนี้ตลอด นะครับ ผมก็เลยลองลอง
Don't judge me.
หาวิธีที่ว่าจะทำยังไง เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่รู้จะ ทำแบบไหน เพราะมันเป็นเกี่ยวกับ ห้องชุดนะครับของบ้านเอื้ออย่างเงี้ย ก็จำเป็นต้องทำในลักษณะของที่ เราคิดค้นตามคนแก่ที่แนะนำมาของพื้นบ้านลองทำดูนะครับ ใครที่เจอปัญหาในลักษณะนี้นะครับ ครับก็ เป็นข้อมูลหรือว่าไอเดียอีกไอเดียหนึ่งนะครับ ที่นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ฝากกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หาข้อมูลหรือว่า สิ่ง แปลกๆใหม่ๆนะครับนำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมนะครับ สวัสดีครับ